ต่อไปนี้คือเจ็ดวิธีสร้างนิสัยดึงดูดเดินที่จะช่วยปรับจิตใจ และพฤติกรรมให้เป็นแม่เหล็กแห่งความมั่งคั่ง หนึ่ง ตั้งใจเก็บเงินก่อนใช้ เมื่อได้เงินมาให้หักเงินออมทันทีอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะรอใช้จ่ายแล้วค่อยเก็บ พฤติกรรมนี้ฝึกวินัยและส่งสัญญาณให้จิตใต้สำนึกว่า เราจัดการเงินได้ดี ตั้งใจเก็บเงินก่อนใช้คือหนึ่งในนิสัยสำคัญของคนที่ดึงดูดความมั่งคั่งได้อย่างต่อเนื่อง เพราะมันสะท้อน วินัย และความเชื่อมั่นว่าเราเป็นผู้ควบคุมเงินไม่ใช่เงินควบคุมเรา ทำไมการเก็บเงินก่อนใช้จึงสำคัญ เป็นการปลูกฝังวินัยทางการเงิน เมื่อเราเก็บเงินก่อนใช้เท่ากับว่า เรากำลังจัดลำดับความสำคัญให้กับความมั่นคง มากกว่าความอยาก สร้างพลังงานบวกด้านความมั่งคั่ง จิตใต้สำนึกจะจดจำว่าฉันมีเงินเหลือเก็บเสมอ และจะดึงดูดโอกาสทางการเงินที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้น สะท้อนพฤติกรรมของคนร่ำรวย คนมั่งคั่งจำนวนมากมีนิสัยเก็บก่อนใช้ไม่ใช่เพราะเขารวยแล้วถึงเก็บได้แต่เพราะเขาเก็บก่อนจึงรวยขึ้น วิธีเริ่มต้นง่าย ฮ่าฮ่า หักเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แยกออกทันทีเมื่อได้รับ เปิดบัญชีเงินออมต่างหากและไม่ใช้เด็ดขาด ตั้งชื่อบัญชีให้น่าใช้เช่นบัญชีความมั่งคั่ง หรือเงินเพื่อชีวิตที่ดีกว่า จำไว้ว่าการเก็บเงินก่อนใช้คือการประกาศกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมเป็นผู้รับผิดชอบพลังแห่งความมั่งคั่ง สอง พูดถึงเงินอย่างมีพลังบวก หลีกเลี่ยงคำพูดว่าไม่มีเงิน หรือจนเพราะเป็นการตอกย้ำพลังลบ เปลี่ยนเป็นฉันกำลังดึงดูดรายได้ใหม่ หรือฉันกำลังจัดระเบียบการเงินของฉัน พูดถึงเงินอย่างมีพลังบวกคือการปรับจิตและคำพูดให้สอดคล้องกับความมั่งคั่ง เพราะคำพูดเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง และมันสามารถสร้างหรือทำลายสนามแม่เหล็กทางการเงินของคุณได้ ทำไมต้องพูดเรื่องเงินในเชิงบวก จิตใต้สำนึกเชื่อทุกคำที่เราพูด หากคุณพูดว่าไม่มีเงินเลย หรือจนตลอด บ่อยๆ จิตใต้สำนึกจะทำให้สิ่งนั้นเป็นจริง ในทางตรงกันข้ามถ้าพูดว่า ฉันกำลังมีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆ จิตใจก็จะเปิดรับโอกาสและทางใหม่ ฮ่าฮ่า เปลี่ยนความกลัวเป็นความไว้วางใจ คำพูดบวกช่วยปรับทัศนคติจากความเครียดเรื่องเงินกลายเป็นความมั่นใจว่า ฉันควบคุมได้ ตัวอย่างคำพูดพลังบวกเรื่องเงิน เงินเป็นพลังงานดีที่ไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันใช้เงินอย่างมีสติและเงินก็รักฉัน ทุกบาทที่ฉันใช้จ่ายกลับมาเพิ่มพูนหลายเท่า รายได้ฉันเพิ่มขึ้นในรูปแบบที่น่าประหลาดใจและดีต่อใจ ข้อแนะนำเพิ่มเติม หลีกเลี่ยงการบ่นเรื่องเงินไม่ว่าจะกับตัวเองหรือคนอื่น เมื่อรู้สึกเครียดเรื่องเงินให้พูดว่า ฉันกำลังเรียนรู้ที่จะจัดการเงินอย่างชาญฉลาดขึ้นในทุกๆวัน จำไว้เสมอคำพูดคือมนต์สะกดแห่งชีวิต พูดถึงเงินแบบที่คุณอยากให้มันเป็นไม่ใช่แบบที่มันเคยเป็น สาม พกเงินสดใหม่ๆ ในกระเป๋าสตางค์ เงินที่เรียงเป็นระเบียบและอยู่ในกระเป๋าดีๆจะสร้างพลังงานเชิงบวก เป็นการแสดงความเคารพต่อเงิน ซึ่งเป็นจิตวิญญาณของความมั่งคั่ง พกเงินสดใหม่ๆ ในกระเป๋าสตางค์คือเทคนิคเล็กๆแต่ทรงพลังของคนที่เชื่อในพลังงานของเงิน เพราะเงินไม่ใช่แค่กระดาษแต่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งการไหลเวียนและความเคารพในคุณค่า ทำไมต้องพกเงินใหม่ๆ พลังของความเป็นระเบียบและความสดใหม่ เงินใหม่ๆที่เรียงตัวดีในกระเป๋าเปรียบเสมือนพลังที่เป็นระเบียบ เชิญชวนพลังดีเข้ามา แตกต่างจากเงินยับยัดไว้ลวกๆ ซึ่งสะท้อนความวุ่นวายและขาดการใส่ใจ สร้างความรู้สึกว่ามีเงินตลอดเวลา แม้คุณจะยังไม่ได้รวยมากแต่แค่เปิดกระเป๋าแล้ว เห็นเงินสดใหม่ๆ ก็จะกระตุ้นจิตใต้สำนึกว่า ฉันมีเงินฉันมีคุณค่าและฉันดึงดูดความมั่งคั่งได้ เงินชอบคนที่ให้เกียรติมัน เมื่อคุณดูแลเงินดีเงินก็จะอยู่กับคุณนานและเพิ่มจำนวนได้ง่ายขึ้น วิธีปฏิบัติ แลกเงินใหม่จากธนาคารมาไว้ในกระเป๋าเช่นแบงค์ร้อยหรือแบงค์ห้าร้อยที่เรียงสวย มันจัดกระเป๋าสตางค์ให้เรียบร้อยใบเสร็จเก่าๆหรือเศษกระดาษควรเอาออก พกเท่าที่จำเป็นแต่ให้ดูมีคุณค่าเช่นแบงค์ใหม่ๆ หนึ่งถึงสอง ใบก็เปลี่ยนพลังงานได้แล้ว คำแนะนำเสริม อยากให้เงินรักคุณคุณต้องรักมันก่อน เริ่มจากสิ่งเล็กๆอย่างการพับเงินดีๆใช้กระเป๋าที่สะอาดและพกเงินเหมือนมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สี่ ใส่ใจกับความรู้สึกขณะใช้จ่าย ไม่ใช้เงินด้วยความรู้สึกผิดหรือหวาดกลัว ให้รู้สึกขอบคุณทุกครั้งที่จ่ายออกและมั่นใจว่าเงินกำลังไหลเวียนกลับมา ใส่ใจกับความรู้สึกขณะใช้จ่ายคือการใช้เงินอย่างมีสติไม่ใช่แค่จ่ายแล้วจบ แต่คือการส่งพลังงานแห่งความรู้สึกออกไปพร้อมเงินทุกบาทที่ออกจากมือ ซึ่งสามารถดึงดูดความมั่งคั่งกลับมาได้มากกว่าเดิมหากรู้จักรู้สึกให้ถูก ทำไมความรู้สึกตอนใช้เงินถึงสำคัญ เงินคือพลังงานการใช้จ่ายคือการแลกเปลี่ยนพลัง ถ้าใช้ด้วยความรู้สึกกลัว เสียดาย หรือโกรธเงินจะจดจำพลังนั้น แต่ถ้าใช้ด้วยความขอบคุณและความพอใจ เงินก็จะหมุนเวียนกลับมาพร้อมพลังงานดี จิตใจคือแม่เหล็กของประสบการณ์ทางการเงิน ความรู้สึกในขณะจ่ายเงินคือคำอธิษฐานที่ทรงพลังที่สุด จงรู้สึกเหมือนคุณกำลังลงทุนไม่ใช่สูญเสีย วิธีฝึกง่าย ฮ่าฮ่า ก่อนจ่ายเงินทุกครั้งให้หายใจลึกๆแล้วพูดในใจว่า ขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันได้สิ่งดีๆ นี้ ไม่ว่าค่ารถค่าน้ำค่าอาหารหรือค่าเสื้อผ้าให้ใช้ด้วยใจรู้คุณ แทนใจเสียดาย ถ้าเจอสถานการณ์ต้องจ่ายแบบไม่เต็มใจ เช่นค่าซ่อมค่าปรับ ให้เปลี่ยนมุมมองว่า ฉันกำลังเคลียร์พลังงานเก่าเพื่อให้สิ่งใหม่ไหลเข้ามา คำเตือนใจ เงินจะกลับมาเสมอแต่ความรู้สึกขณะจ่ายจะกำหนดว่ามันกลับมาเร็วแค่ไหนและมากแค่ไหน ห้า อยู่ใกล้คนที่คิดบวกเรื่องเงิน เลือกคบคนที่มีแนวคิดสร้างสรรค์ทางการเงิน ไม่ใช่คนที่บ่นเรื่องนี้ตลอดเวลา พลังของคนรอบข้างมีอิทธิพลต่อพลังการเงินของเราอย่างมาก อยู่ใกล้คนที่คิดบวกเรื่องเงินคือการเลือกสภาพแวดล้อมทางพลังงานที่ส่งเสริม แทนที่จะดึงดูดพลังลบ เพราะความคิดความเชื่อและคำพูดของคนรอบตัวเรานั้นทรงพลังอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน ทำไมคนรอบตัวจึงสำคัญต่อความมั่งคั่ง พลังงานของคนส่งต่อกันได้ ถ้าคุณอยู่กับคนที่บ่นเรื่องจนกลัวใช้เงินหรือมองเงินในแง่ร้าย คุณจะค่อยๆซึมซับความเชื่อนั้นโดยไม่รู้ตัว ความคิดความเป็นจริงในอนาคต คนที่คิดว่าหาเงินยากมักจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ย้ำความยาก ขณะที่คนที่คิดว่าเงินหาได้ง่าย ก็มักจะดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาเสมอ วิธีสร้างวงพลังงานแห่งความมั่งคั่ง เลือกฟังคนที่ขยายไม่ใช่จำกัด เช่นคนที่พูดว่า เราทำได้นะลองวิธีนี้สิแทนคำว่า ไม่ไหวหรอก ติดตามสื่อหรือบุคคลที่พูดเรื่องเงินในเชิงบวก เช่นหนังสือพอดแคสต์หรือ YouTube ที่สอนเรื่องการเงินเชิงสร้างสรรค์ ถ้าเลี่ยงคนลบไม่ได้ให้สร้างกรอบพลังใจ ท่องในใจว่า ฉันมีแนวคิดการเงินของตัวเองและฉันเลือกความมั่งคั่ง เพื่อปกป้องความเชื่อดีๆของคุณจากการถูกสั่นคลอน คำเตือนใจ อยู่ใกล้ไฟก็อุ่นอยู่ใกล้ลมก็เย็นอยู่ใกล้ความคิดมั่งคั่งพลังเงินก็จะเข้าหาเรา หก ฝึกจิตนึกภาพความมั่งคั่งทุกวัน ใช้เวลา ห้าร้อยสิบ นาทีทุกเช้า หรือก่อนนอนนึกภาพว่าคุณมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ยิ่งภาพชัดเจนและรู้สึกสมจริงพลังดึงดูดจะยิ่งแรง ฝึกจิตนึกภาพความมั่งคั่งทุกวันคือการใช้พลังของจินตนาการเพื่อดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิต เพราะจิตใต้สำนึกไม่แยกความจริงกับสิ่งที่เราจินตนาการ หากคุณรู้สึกถึงความร่ำรวยในใจอย่างชัดเจนจักรวาลก็จะจัดส่งความมั่งคั่งให้ตามนั้น ทำไมการนึกภาพความมั่งคั่งถึงได้ผล จิตใต้สำนึกเชื่อในภาพและความรู้สึกมากกว่าคำพูด เมื่อคุณเห็นภาพตัวเองมีเงินใช้ชีวิตแบบมีอิสระจิตใต้สำนึกจะเริ่มสร้างเส้นทางสู่สิ่งนั้น กระตุ้นพลังงานแห่งการดึงดูดเหมือนแม่เหล็ก ถ้าคุณรู้สึกว่ามีเงินเงินจะถูกดึงเข้ามา แต่ถ้าคุณรู้สึกขาดเงินก็จะห่างออกไปเรื่อย ฮ่าฮ่าวิธีฝึกง่ายๆ ใช้เวลาเพียง ห้าถึงสิบ นาทีวัน หาที่เงียบนั่งหลับตาหายใจลึก ฮ่าฮ่าจินตนาการภาพชีวิตมั่งคั่งของคุณ บ้านที่อยากอยู่ เงินในบัญชี การใช้จ่ายแบบมีอิสรภาพ สีหน้าแห่งความสุขของตัวคุณในอนาคต ใส่ความรู้สึกลงไปให้มากที่สุด รู้สึกถึงความอิ่มใจความเบาความขอบคุณ เหมือนทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน พูดคำยืนยัน ระหว่างหรือหลังนึกภาพ เช่น ฉันคือพลังแห่งความมั่งคั่ง เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและต่อเนื่อง คำเตือนใจ คุณต้องเห็นความร่ำรวยในใจก่อนที่มันจะปรากฏในบัญชี เพราะทุกความเปลี่ยนแปลงเริ่มจากภายในก่อนเสมอ เจ็ด ให้ก่อนรับ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคหรือการช่วยเหลือใครโดยไม่หวังผล พฤติกรรมให้เป็นแม่เหล็กของการรับที่ทรงพลังเพราะจักรวาลมักตอบแทนความเอื้อเฟื้อ ให้ก่อนรับคือกฎทองของพลังงานแห่งความมั่งคั่งในทุกศาสนาทุกแนวคิดและทุกระบบพลังงาน เพราะจักรวาลทำงานแบบ สะท้อนกลับ คุณให้สิ่งใดออกไปสิ่งนั้นจะกลับมาหาคุณหลายเท่าในรูปแบบที่คาดไม่ถึง ทำไมการให้ถึงดึงดูดความมั่งคั่ง เพราะผู้ให้คือผู้ที่รู้ว่าตนมีอยู่แล้ว การให้ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่คือสัญญาณว่าฉันมีพอที่จะให้ จิตใต้สำนึกจะตีความว่าคุณมีความมั่งคั่งและจะทำทุกทางเพื่อให้คุณรักษาสถานะนั้น การให้คือการเปิดทางไหลของพลังงาน เงินเป็นพลังงานถ้าคุณกำแน่นมันจะติดอยู่ แต่ถ้าคุณเปิดใจแบ่งปันพลังแห่งจักรวาลก็จะตอบแทนด้วยการส่งกลับมาให้มากกว่าเดิม สร้างแรงสั่นสะเทือนดีให้โลกและย้อนกลับมาหาคุณ การให้ด้วยเจตนาดีเช่นช่วยเหลือคนลำบากสนับสนุนครอบครัว หรือบริจาค ล้วนสร้างบุญพลังงานที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างลึกซึ้ง วิธีฝึกให้อย่างมั่งคั่ง ให้ด้วยใจไม่ใช่ความสงสาร ให้เพราะคุณเชื่อว่าเขาจะดีขึ้นไม่ใช่เพราะคุณรู้สึกว่าเขาขาด ให้ในขอบเขตที่ไม่ทำให้ตัวเองทุกข์ แม้เป็นเงินเพียงสิบบาทหรือการให้เวลากับใครบางคนก็สร้างพลังได้เช่นกัน ให้ด้วยความสุขไม่หวังผลแต่เชื่อว่าผลจะมาแน่ นั่นคือศิลปะแห่งการให้แบบผู้ดึงดูดโชค คำเตือนใจ ผู้ให้ก่อนคือผู้ที่ได้ก่อน เมื่อคุณให้จากใจที่รู้ว่าตนมีพอแล้ว จักรวาลจะทำทุกวิถีทางเพื่อยืนยันสิ่งนั้นกลับมา